งหนึ่งไป หาเครื่องเอาเลย เอาให้ว่าเล่นซื่อๆว่ามันถึงว่าหยอดซื่อๆมันถึงที่นี่
ด้วยความเคารพท่านอาจารย์
ไป มาหางเดียวไม่พอเลย
ประชาสัมพันธ์แล้วบอกว่าบ้องไฟบ้างนี้มีหางเครื่อง เราต้องให้โอกาสเขาจำนวนหางเครื่องจำนวน สองหมื่น บาทนะครับที่ลานจุดโพ
เออ
เราน่าจะให้โอกาสเขาด้วยความเคารพครับ
แต่ผมก็บอกอยู่หางเครื่องกับทุกคนจูดเลยผมว่าไม่ทุกคนจูดกันได้โดนเติมเรา เอาฟังด้านหลังก็ได้ เอาเต็มที่เต็มที่ เอ่อพอจูดกับต้องจูดเลยก็บอกกันที่ เออผมก็เรื่องไป